สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นชุดที่2นะครับจากร้านเรานะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นงานของ Kspeed นะครับตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ Kspeed นะล้อตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสเปค5รูมาตรฐานนะครับตอนนี้เราจัดโปรล้อแฟชั่นกันรัวๆเลย นะครับเพราะว่าตอนนี้ล้อแฟชั่นเรา turn มาหลายตัวนะครับในราคาไม่แพงนะครับผมส่งต่อให้นะครับตัวนี้นะครับใครหาอยู่นะครับลายก้านเล็กๆแบบนี้นะครับมีแบรนด์นะครับใช้ได้นะครับในราคาจับต้องได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับกว้าง 8 นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ 35 นะครับที่ก้านเขียนเลยนะครับ Kspeed ที่ผมบอกนะครับเป็นงานของ Kspeed นะครับสวยงามนะครับชัดเจน นะครับ ล้อตรงนี้นะครับถ้าถามผมมันก็ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับแฝงความหรูหราเพราะว่าตรงนี้แถบในมันเป็นหน้าเงาๆแล้วก็ที่ก้าน นะครับเอาไปใส่ได้กับรถทุกสีเลยนะครับถ้าล้อสีดำเงา นะครับของเก่าเรารับ turn ด้วยนะรวม turn แล้วราคาก็ถูกลงไปอีกนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะระวังโดนแอบอ้าง นะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ